นี้ <laughs> ประโยชน์ต่อสุขภาพของลูกเกดนะคะ ดีต่อสุขภาพช่องปากนะคะ ลูกเกดเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ภายในช่องปากของเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะจากการศึกษานะคะ พบว่าการรับประทานลูกเกดมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ที่เป็นตัวการทำให้เกิดฟันผุและโรคเหงือกได้นะคะ ช่วยในการย่อยอาหารนะคะสำหรับใครที่ท้องผูกบ่อยๆนะคะ เหมือน Style by pp นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ท้องผูกอาหารไม่ย่อยนะคะ ลองหาลูกเกดมารับประทานกันดูนะคะ เพราะว่าในลูกเกดนะคะ เขาจะมีไฟเบอร์สูงนะคะ จึงมีสรรพคุณช่วยลดอาการท้องผูก ช่วยในการลำเลียงอาหารนะคะ และกากอาหารในระบบทางเดินอาหารได้ดีทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชม ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานนะคะ จากผลการศึกษาพบ